สวัสดีตึงนะครับตึง <laughs> สวัสดีตึงนะครับ ดูครับตึงดูฮะนี่ฮะ ล้นจากห้วยน้อยนะฮะ สวัสดีนะฮะคนแก่นะฮะสวัสดี คนแก่หนุ่ยจักรินนะครับ <laughs> สวัสดีคนแก่หนุ่ยจักรินนะครับนี่ฮะ สถานการณ์นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ น้ำกำลังขึ้นนะฮะ เนื่องจากภัยแล้งนะครับภัยแล้ง <laughs> เรากำลังจะเดินทางไปนะครับกับสายลุยนะฮะนี่ฮะสายลุยนะฮะ สายลุยเมืองแซงนะครับ นี่ฮะยางเนี่ยไม่ต้องห่วงครับยางสบายสบายครับยางนี่ฮะ ยางไปได้สบาย <laughs> ว่าไงครับตึงนะฮะ พี่ตึงนะครับ ไปแล้วครับ สายยกนะฮะเราจะทำการยกนะฮะ เราจะ ทำการยก ในลุ่มแม่น้ำนะฮะ โอ้ยอย่าว่าตกน้ำนะ <laughs> ไปแล้วครับครึ่งท่อครับครึ่งท่อครับครึ่งท่อ โอ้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 หาหวงเลย เราขี่รถเล่นครับวันนี้ครับชิวๆครับชิวๆนะฮะ เบิ่งรถครับเบิ่งรถ ฮะ
ลงเปลี่ยนไปเลยหัวแดงมันเนี่ย
อืม เออเออ ฮะ น้ำเขาถอดนะมึง หนุกนานครับหนุกนาน เฮ้ย โคตรมันครับโคตรมันครับโคตรมัน
จ่านี่ไปกระเลือดจอดละมิดว่าเฮงยาน
ถ่ายอยู่ดิ
ว่าเอาเด้อกับลูกโอ้ย
<laughs>
36 ปี
เออ
เฮ้ยอยู่ฉันไม่สเปนนี่หรอ
เอาเลยนี่ฮะ
หมดแล้ว เว็บ
มีอยู่อยู่หัน ไปเรือบังเอาโลด
บ่ มันบ่แม่นนี่เมื่อวานนี่ ตอนนี้มันต้องเป็น โม่ลงไหม
เออ
จำโต๊ะหูละก็เอาตัวนี้เขาที่มาหมื่น
อืม
แต่เมื่อวานไม่อยู่
มีอยู่อยู่หัน
รถตั้มอย่าไปนะรถตั้มนั่น ทีมในเงินนะ
เชีย ไปเลยไปเลย
น่าจะต้นกระท่วมปฏิเขาว่า
หาเพื่อ
ฟังข้างหลัง
หน้าเขียนผู้หะ
ฮะ
หน้าเขียนผู้หะ
บ่แล้วนี่ก็
หัวมันก็สิท่วมคือเดียวตัว
กิโลว่าเมื่อกับเมื่อบ่ได้นั่นว่ะ น้ำท่วม
มาแม่มาแม่ มาเล่นแม่เพื่อบ่เคยเล่นหัน มา เล่นน้ำ
เคยเห็นนี่ฮะนี่ หญิงเคยเห็นหากเกิดมาหัน เคยเห็นน้ำท่วมซ้ำนี่ฮะ
ซุมนี้พันได้เกิดได้นี่ ว่าเขาอี
เกิดแล้วบุกเฟส
อิงพันได้เกิด
เกิดแล้ววะ
โอ้ยแม่นแล้วบ่เฟด เขาอีอิง เขาอีแก้วพันได้เกิดน้ำท่วมทางนี่
แก้วยังเป็นลมอยู่
อืม 30 กว่าปีแล้วจากมาท่วมอีกเทื่อหนึ่งนี่
เก็บตรงแน่
กลับ